ตารางแจกเงินเข้าบัตรคนจนเดือนมิถุนายนมาแล้ว รับเงินไปเลย หก เด้ง กดเป็นเงินสดได้ เช็คด่วนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับเกดจากช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะ คลิปนี้เกดนำเรื่องราวของบัตรคนจนในเดือนมิถุนายนมาฝากทุกคนค่ะสำหรับตารางจ่ายเงินนะคะ ก็มีออกมาแล้วนะคะ หลายๆคนทราบแล้วนะคะ หลายคนอาจยังไม่ทราบหรือว่าอาจยังสับสนกับเงินใหม่เงินเก่าอะค่ะ ก็นำรายละเอียดมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ว่ารายการไหนกดเป็นเงินสดได้ รายการไหนกดเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ ก็มีทั้งหมด หก รายการด้วยกันนะคะสำหรับเดือนมิถุนายนรายการที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นวงเงินสำหรับซื้อสินค้านะคะ สองร้อยถึงสามร้อย บาท รายการนี้นะคะ เข้าเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะคะ เดือนมิถุนาก็เช่นกันนะคะ ก็เข้าวันที่หนึ่งมิถุนายนเลยนะคะ กดเป็นเงินสดไม่ได้ใช้สำหรับซื้อสินค้าเท่านั้นนะคะ รายการที่สองนะคะ ก็เป็นวงเงินสำหรับเป็นค่าเดินทางนะคะ ห้าร้อย บาท เป็นค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะนะคะ ในกรุงเทพนะคะ ก็สามารถใช้ขึ้นรถไฟฟ้าได้นะคะ สำหรับต่างจังหวัดก็สามารถใช้บริการรถทัวร์นั่นเองนะคะ รายการที่สามนะคะ จะเป็นส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ใครเคยใช้ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มบ้านนะคะ มาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ รายการที่สี่นะคะ ก็เป็นค่าน้ำนะคะ จำนวน สองร้อย บาท รายการนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ สำหรับครอบครัวที่ใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์นะคะ และก็ได้ลงทะเบียนกับทางการประปาไว้นะคะ ใครที่อยากลงทะเบียนนะคะ ให้ไปติดต่อแบบนี้เลยนะคะ สำหรับในกรุงเทพนะคะ ก็เป็นการประปานครหลวงนะคะ ต่างจังหวัดก็จะเป็นประปาส่วนภูมิภาคที่อยู่ใกล้บ้านเรานะคะ รายการที่ห้านะคะ จะเป็นค่าไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนนะคะ กดเป็นเงินสดได้ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนเหมือนกันนะคะ ใครที่ลงทะเบียนไว้และใช้ไฟฟ้านะคะ ไม่เกินเกณฑ์นะคะ ก็สามารถ รับเงินส่วนนี้ไปเลยนะคะ ใครยังไม่ได้ลงทะเบียน สามารถไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานการไฟฟ้านะคะ ใครอยู่กรุงเทพก็ไปการไฟฟ้านครหลวง ใครอยู่ต่างจังหวัดไปการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ และรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่หกก็เป็นเงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะคะ สองร้อย บาท เงินตรงนี้นะคะ กดเป็นเงินสดได้นะคะ เงินจะเข้าวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ใครได้รับไปแล้วบ้างในเดือนพฤษภานะคะ ก็มาคอมเมนต์กันหน่อย เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าเงินไม่เข้านะคะ ครบ หก รายการแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับเงินในโครงการเราชนะนะคะ ที่จะมีการเพิ่มวงเงินในบัตรนะคะ อีก สองร้อย บาทยังไม่เข้าในเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นการเพิ่มวงเงินในเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็ใครที่อยากทำบัตรคนจนใหม่นะคะ ยังไม่มีกำหนดออกมาอย่างชัดเจนนะคะ ถ้ามีกำหนดเนี่ยเกดจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังผ่านทางช่องทางนี้นะคะ เพียงแค่กดติดตามกันไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ